หนังเรื่องนี้มันนะครับจะเป็นเรื่องราวของจอห์นนี่สมิธครูคนหนึ่งที่กำลังมีความรักแต่จู่ๆเขาเนี่ยก็ได้ประสบอุบัติเหตุทำให้เขาเนี่ยหลับไปนานถึงห้าปีและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาเนี่ยครับก็ได้พบว่าหลายอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นซาร่าคนรักของเขาที่แต่งงานไปกับคนอื่นแล้วรวมถึงตัวเขาเองที่ขาเนี่ยก็กลับมาเดินได้ไม่ปกตินอกจากนั้นเขาเนี่ยยังได้รับพลังพิเศษที่สามารถทำให้เห็นอดีตและก็อนาคตได้อีกด้วยและเขาเนี่ยครับจะทำอย่างไรกับพลังนี้และพลังนี้เนี่ยจะเป็นคำสาปหรือว่าของขวัญจากพระเจ้ากันแน่ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักห้าสิบไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไป และถ้าเพื่อนๆนะครับพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Dead Zone มิติมรณะกันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันนะครับจะเริ่มต้นที่จอห์นนี่สมิธอาจารย์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในตอนนี้เขาเนี่ยกำลังมีความรักกับซาร่าครูสาวที่สอนที่โรงเรียนเดียวกันก่อนที่เขาเนี่ยจะพาซาร่าไปยังสวนสนุก และระหว่างที่กำลังเล่นรถไฟเหาะอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้มีอาการเวียนหัวและก็ปวดศีรษะแปลกๆต่อจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มาส่งซาร่าที่บ้านและเธอเนี่ยก็ชวนให้เขาค้างด้วยแต่เขาเนี่ยกลับปฏิเสธไปก่อนที่ฝนเนี่ยจะเริ่มตกลงมาตอนจอนกำลังจะกลับและซาร่าเนี่ยก็วิ่งมาจูบเขาอีกครั้งและเขาเนี่ยก็ได้เอ่ยปากขอแต่งงานกับเธอซึ่งเธอเนี่ยก็ตกลง และหลังจากที่จอนนะครับได้ขอซาร่าแต่งงานเสร็จแล้วในระหว่างทางที่เขากำลังกลับบ้านในตอนนั้นก็ได้มีรถบรรทุกเนี่ยเกิดพลิกคว่ำแล้วก็ขวางถนนอยู่ครับแต่พอฝนที่ตกหนักเลยทำให้จอนเนี่ยมองเส้นทางไม่ถนัดกว่าที่จอนจะเห็นแล้วก็หักรถหลบมันเนี่ยก็ไม่พ้นเสียแล้วทำให้รถของเขาเนี่ยคว่ำอยู่ท้ายรถบรรทุกนั่นเองและคนขับรถบรรทุกก็ได้พยายามช่วยเขาออกมาเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาล และฝ่ายซาร่าเธอเนี่ยก็รีบมาหาเขาที่โรงพยาบาลก่อนที่เธอเนี่ยจะได้พบว่าเขาบาดเจ็บสาหัสและก็นอนไม่ได้สติอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นั่นเอง และต่อจากนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยไปจนถึงเวลาที่จอเนี่ยเขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับและพอเขาฟื้นขึ้นมาจอเนี่ยเขาก็ได้พบกับหมอที่มีชื่อว่าแซมวีแซกซึ่งเป็นผู้อำนวยการของคลินิกที่เขาเนี่ยมาพักรักษาตัวก่อนที่หมอเนี่ยจะบอกกับเขาว่าเขาเนี่ยอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วและบอกว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่เขาเนี่ยก็แปลกใจว่าทำไมตามร่างกายของเขาถึงไม่มีผ้าพันแผลเลยสักชิ้นเดียว และหลังจากนั้นไม่นานหมอนะครับก็ได้พาพ่อแม่ของเขาเนี่ยเข้ามาหาซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ดีใจมากที่เห็นจอเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วและจอเนี่ยเขาก็แปลกใจที่แม่ของเขาเนี่ยดูดีใจเป็นอย่างมากบวกกับคำพูดของหมอที่บอกว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่เห็นว่าเขาจะมีบาดแผลเลยสักนิดเดียวจอเนี่ยจึงพยายามถามทุกคนว่าเขาเนี่ยหลับไปนานเท่าไหร่แล้ว และเมื่อได้รู้ความจริงว่าเขาเนี่ยหลับไปนานถึงห้าปีเขาเนี่ยจึงถามหาซาร่า แม่ของเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยเปลี่ยนใจไปแต่งงานกับคนอื่นเสียแล้วและพอเขาได้รู้แบบนั้นมันเนี่ยก็ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากเลยครับ และต่อจากนั้นเมื่อพ่อแม่ของจอห์นนะครับได้กลับบ้านไปแล้วนางพยาบาลเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลจอห์นต่อและจอห์นเนี่ยก็ได้จับมือนางพยาบาลก่อนจะเห็นภาพไฟเนี่ยกำลังไหม้บ้านพร้อมกับเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมี่จอห์นเนี่ยก็เลยหันมาบอกนางพยาบาลว่าลูกสาวของเธอเนี่ยกำลังร้องไห้และบ้านของเธอเนี่ยก็กำลังไฟไหม้โดยมีเอมมี่เนี่ยอยู่ข้างในนั้น และจอห์นเนี่ยก็ได้บอกให้นางพยาบาลรีบกลับไปที่บ้านของเธอโดยด่วน และเมื่อนางพยาบาลนะครับได้ไปถึงบ้านของเธอเธอเนี่ยก็ได้พบว่าบ้านของเธอเนี่ยกำลังไหม้อยู่จริงๆและพนักงานดับเพลิงก็ได้ช่วยลูกของเธอเนี่ยออกมาได้สำเร็จ และหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับได้คลี่คลายลงแล้วภาพเนี่ยก็จะตัดกลับมาที่จอห์นที่ในตอนนี้เขาเนี่ยก็กำลังคุยกับหมอเรื่องการทำกายภาพบำบัดเพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาเดินได้อีกครั้ง และเมื่อเขานะครับจับมือเพื่อขอบคุณหมอเขาเนี่ยกลับเห็นภาพสงครามก่อนที่จอห์นจะพูดเรื่องการต่อสู้ออกมาพร้อมทั้งบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วฝ่ายหมอเนี่ยก็เลยงงๆครับก่อนจะถามว่าเด็กคนนั้นเนี่ยคือเด็กที่ไหนจอห์นเนี่ยจึงบอกไปว่าเด็กคนนั้นเนี่ยก็คือหมอและแม่ของหมอเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ฝ่ายหมอเนี่ยก็เกิดการไม่เชื่อครับก่อนจะบอกออกไปว่าแม่ของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่จอห์นเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเขาเนี่ยรู้ว่าแม่ของหมอชื่ออะไรและก็อยู่ที่ไหนในตอนนี้และจอห์นเนี่ยก็เริ่มกลัวความผิดปกตินี้ก่อนจะสงสัยว่ามันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ และหลังจากที่หมอนะครับได้พูดคุยกับจอห์นเสร็จสิ้นแล้วหมอเนี่ยก็ได้ลองติดต่อไปหาแม่ของเขาดูครับก่อนจะได้พบว่าสิ่งที่จอห์นพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นหมอแซมเนี่ยก็เลยมานั่งคุยกับจอห์นว่าในตอนนี้เหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะสามารถรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วรวมถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อีกด้วย หมอเนี่ยก็เลยบอกจอห์นเรื่องแม่ว่าเขาเนี่ยพูดถูกว่าแม่ของหมอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่ฝ่ายหมอแซมเนี่ยก็ไม่กล้าคุยกับแม่และมันเนี่ยก็คงไม่ช่วยอะไร และต่อจากนั้นเมื่อจอห์นนะครับได้คุยกับหมอแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วจอห์นเนี่ยเขาก็เลยออกมาหัดเดินที่ด้านนอกโรงพยาบาล และในตอนนั้นเองซาร่าเนี่ยก็ได้มาหาจอห์นก่อนที่เธอเนี่ยจะบอกเขาว่ารู้เรื่องที่เธอเนี่ยแต่งงานใหม่แล้วใช่ไหมและเธอเนี่ยก็บอกเขาต่ออีกว่าเธอเนี่ยมีลูกแล้วลูกของเธอเนี่ยมีชื่อว่าแดนนี่อายุได้สิบเดือนแล้ว จอห์นเนี่ยก็เลยกล่าวยินดีกับเธอและเขาเนี่ยก็มองเธออย่างไม่วางตา นั่นนะครับทำให้ซาร่าเนี่ยรู้สึกอึดอัดจอห์นเนี่ยก็เลยบอกกับเธอไปว่าพวกเราเนี่ยคบกันมาห้าปีและอยู่ดีๆเมื่อเขาเนี่ยตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็แต่งงานใหม่ไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอมันเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลย และพอได้ยินแบบนั้นแล้วฝ่ายซาร่าเนี่ยเธอก็รู้สึกผิดขึ้นมาที่ในคืนนั้นเนี่ยเธอไม่ได้รั้งเขาเอาไว้แต่ฝ่ายจอห์นเนี่ยกลับตอบไปว่าเขาเนี่ยไม่ดีเองต่างหากก่อนที่เขาเนี่ยจะหัวเราะกลบเกลื่อน ซาร่าเนี่ยเธอก็เลยเปลี่ยนเรื่องโดยบอกเขาไปว่าทุกคนเนี่ยพากันพูดเรื่องที่จอห์นเนี่ยสามารถบอกอนาคตได้แต่ทว่าจอห์นนะครับเขาเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากมีพลังแบบนี้เลยเขาเนี่ยอยากหายไปเหมือนในหนังสือที่เขาให้นักเรียนไปอ่านครั้งสุดท้ายก่อนจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่า และต่อจากนั้นฝ่ายจอห์นเนี่ยก็ตัดสินใจให้นักข่าวสัมภาษณ์เขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับแต่หมอเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยจอห์นเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาต้องการหยุดมัน และมาถึงวันสัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยก็ได้ท้าทายเขาโดยคำถามที่ว่าเกกสติลสันจะชนะการเลือกตั้งไหมแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่รู้จักเขาจึงบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จักคนคนนั้นอีกทั้งเขาเนี่ยต้องจับมือคนคนนั้นก่อนถึงจะบอกอนาคตได้ นักข่าวเนี่ยก็เลยเข้าไปหาเขาแล้วก็ท้าให้เขาจับมือโดยพูดแย่ว่าบ้านเขาจะไฟไหม้หรือเปล่า และฝ่ายหมอแซมที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็เลยพยายามจะเข้ามาห้ามครับแต่จอห์นซึ่งไม่พอใจจึงอยากให้นักข่าวได้รู้สึกเขาจึงจับมือกับนักข่าวคนนั้นและพูดถึงการฆ่าตัวตายของน้องสาวของนักข่าวทำให้นักข่าวเนี่ยสติแตกและก็ไม่อยากให้พูดถึงมันแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดพูดครับจนหมอแซมเนี่ยเข้ามาห้ามเอาไว้แล้วก็ขอให้นักข่าวเนี่ยออกไป ส่วนทางด้านของแม่จอห์นที่ได้ดูการถ่ายทอดสดอยู่นั้นเธอเนี่ยก็เกิดเป็นห่วงจอห์นมากครับจนอาการของโรคหัวใจเนี่ยกำเริบจนต้องเข้าโรงพยาบาลไป และเมื่อจอห์นเนี่ยมาเยี่ยมแม่ของเขาสักพักเดียวแม่ของเขาเนี่ยก็ได้จากไป ต่อจากนั้นนายอำเภอจอห์นและผู้ช่วยดอทก็ได้มาหาจอห์นที่บ้านเพื่อมาชวนให้เขาเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษช่วยในการหาตัวฆาตกร และนายอำเภอเนี่ยก็บอกว่าความสามารถนี้พระเจ้าเนี่ยได้ประทานพรมาให้แต่นั่นเนี่ยกลับทำให้จอห์นโกรธอย่างหนักเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เขาเนี่ยมีแต่ความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยหลับไปถึงห้าปีพอตื่นขึ้นมาคนรักเนี่ยก็ไปแต่งงานกับคนอื่นไหนจะตกงานและขาเขาเนี่ยก็เดินไม่ได้อีก นายอำเภอเนี่ยจึงขอตัวกลับพร้อมบอกว่าถ้าเขาเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ให้ไปหาได้เสมอเลย และหลังจากนั้นไม่นานซาร่านะครับก็ได้มาหาเขาอีกครั้งพร้อมกับพาลูกของเธอมาด้วยและเธอเนี่ยก็บอกกับเขาว่าเธอเนี่ยนึกถึงเรื่องที่พวกเขาคุยกันครั้งสุดท้ายและมันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรอคอยที่คุ้มค่าและพวกเราเนี่ยก็รอมันมานานมากแล้ว และพอพูดจบเธอเนี่ยก็ได้ปลดกระดุมเสื้อของเธอออกและพวกเขาเนี่ยก็ได้โซเดมาคอมกันครับ และหลังจากนั้นเมื่อพ่อของจอห์นได้กลับมาบ้านพวกเขาเนี่ยก็ได้ทานอาหารร่วมกันฝ่ายพ่อของจอห์นเขาเนี่ยก็เลยบอกว่ามันเนี่ยเป็นการดีทีเดียวที่ครอบครัวเนี่ยได้มาร่วมโต๊ะอาหารกันอีกครั้ง และหลังจากทานอาหารร่วมกันเสร็จจอห์นเนี่ยก็ได้มาส่งซาร่าที่หน้าบ้านก่อนที่จอห์นเนี่ยจะถามเธอว่าเราเนี่ยจะได้เจอกันอีกไหมซาร่าเนี่ยก็บอกว่ามันคงจะไม่เหมือนวันนี้ซึ่งจอห์นเองก็บอกว่ามันเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะจูบอำลากัน และเมื่อซาร่านะครับเธอเนี่ยได้กลับไปแล้วจอห์นเนี่ยก็ได้มานั่งดูทีวีและเขาเนี่ยก็เห็นนายอำเภอกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนจะขอความช่วยเหลือว่าหากใครเนี่ยมีเบาะแสของฆาตกรให้ช่วยแจ้งกันเข้ามา ก่อนที่นักข่าวเนี่ยจะรายงานต่อว่าในขณะนี้นะครับได้มีเหยื่อที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าไปแล้วถึงเก้าศพด้วยกันและเหยื่อรายล่าสุดยังเป็นเพียงนักเรียนอายุสิบห้าปีเท่านั้น และพอจอห์นได้เห็นข่าวจอห์นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะช่วยนายอำเภอตามหาตัวฆาตกร และเมื่อตัดสินใจได้แบบนั้นแล้วจอห์นเนี่ยก็ได้ไปหานายอำเภอและนายอำเภอก็พาจอห์นไปดูสถานที่ที่คาดว่าฆาตกรเนี่ยจะจัดการกับเหยื่อก่อนที่นายอำเภอเนี่ยจะเอาซองบุหรี่ที่เป็นหลักฐานมาให้กับจอห์นและเมื่อเขาจับมันเขาเนี่ยกลับไม่รู้สึกถึงอะไรเลย แต่แล้วในขณะนั้นเองก็ได้มีรายงานมาว่าพบศพเพิ่มอีกศพหนึ่งแล้วพวกเขาจึงพากันไปยังที่พบศพซึ่งศพในครั้งนี้นั้นเธอเนี่ยก็เป็นพนักงานร้านกาแฟแถวๆนั้นครับและนายอำเภอเนี่ยก็ได้ให้ผู้ช่วยไปกันคนอื่นๆไม่ให้เข้ามาก่อนที่จอห์นจะลองจับมือของศพและเขาเนี่ยก็เห็นว่าเธอพูดคุยทักทายกับฆาตกรแล้วมันเนี่ยก็ชวนเธอมายังจุดที่เธอตายก่อนจะโชว์กรรไกรให้ดูแล้วมันเนี่ยก็ชกเธอจนสลบก่อนจะข่มขืนแล้วฆ่าเธอ และจอห์นเนี่ยก็เห็นหน้าฆาตกรอย่างชัดเจนและมันเนี่ยก็คือผู้ช่วยของนายอำเภอที่ชื่อว่าดอทนั่นเองและเขาเนี่ยก็บอกกับนายอำเภอแต่เมื่อนายอำเภอเนี่ยหันไปเรียกหาผู้ช่วยผู้ช่วยเนี่ยก็หายไปเสียแล้วครับ ต่อจากนั้นนายอำเภอเนี่ยก็เลยพาจอห์นมายังบ้านของดอทครับและจอห์นเนี่ยก็เห็นว่าดอทอยู่ชั้นสองแต่เมื่อนายอำเภอเนี่ยมาเคาะประตูแม่ของดอทเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่อยู่เสียแล้ว และเมื่อนายอำเภอเนี่ยพยายามบุกเข้าไปจอห์นเนี่ยก็จับมือแม่ของดอทแล้วก็พบว่าเธอเนี่ยรู้ทุกอย่างว่าลูกของเธอเนี่ยทำอะไรไปบ้างแต่เธอเนี่ยก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้ขึ้นไปยังด้านบนได้แล้วดอทเนี่ยก็ได้ใช้กรรไกรที่เขาฆ่าเหยื่อของเขาแทงตัวเองจนเสียชีวิต ในขณะนั้นเองแม่ของดอทเนี่ยก็ได้เอาปืนมายิงใส่จอห์นก่อนที่นายอำเภอจะยิงสวนเธอกลับไปจนเธอเนี่ยเสียชีวิตคาที่ และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับได้จบลงแล้วหมอแซมเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมจอห์นซึ่งเขาเนี่ยก็ย้ายมาอยู่สถานพักฟื้นอีกแห่งหนึ่ง และหมอเนี่ยก็บอกกับจอห์นว่าเขาเนี่ยครับได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับความสามารถพิเศษที่มันเนี่ยเกิดขึ้นกับจอห์นซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าเมื่อใช้พลังบ่อยขึ้นการเห็นภาพเนี่ยก็จะชัดเจนขึ้นแต่การใช้พลังที่มากขึ้นนั้นมันเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอลงไปเช่นกัน และฝ่ายหมอแซมนะครับเขาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้จอห์นตายไปจากการใช้พลังนี้หมอจึงชวนให้เขาไปยังคลินิกแต่จอห์นเนี่ยก็ได้พาหมอไปดูจดหมายที่ผู้คนมากมายส่งมาขอความช่วยเหลือจากเขาแค่เขาเนี่ยไม่ได้เปิดอ่านมันก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยอยู่คนเดียวและปลอดภัยแล้วนอกจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่นี่อีกด้วย ต่อจากนั้นเมื่อจอห์นนะครับได้อยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งจอห์นเนี่ยก็รับสอนหนังสือให้กับเด็กๆอีกครั้งและโรเจอร์เนี่ยก็ได้มาหาจอห์นเพื่อขอให้เขาเนี่ยช่วยสอนลูกชายจอห์นเนี่ยก็เลยถามว่าเด็กเป็นอะไรโรเจอร์เนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ลูกชายของเขาเนี่ยเป็นเด็กฉลาดแต่ไม่ต้องการเรียนหนังสือและโรเจอร์เนี่ยก็ขอให้จอห์นไปที่บ้านของเขาแต่จอห์นเนี่ยก็ปฏิเสธบอกว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการไปไหนโรเจอร์เนี่ยก็เลยบอกไปว่าขอให้จอห์นเนี่ยไปที่บ้านของเขาก่อนและพอเด็กเนี่ยรู้จักจอห์นค่อยให้ลูกชายของเขาเนี่ยมาเรียนกับจอห์นที่นี่ทำให้จอห์นที่ได้ฟังก็เกิดใจอ่อนขึ้นมาครับ และหลังจากนั้นเมื่อจอห์นนะครับได้เดินทางมาถึงบ้านของโรเจอร์ในตอนนั้นเองโรเจอร์เนี่ยก็ได้คุยกับนักการเมืองที่มีชื่อว่าเกรกสติลสันเรื่องขอให้โรเจอร์เนี่ยให้เงินสนับสนุนเขา และก่อนที่เขาจะกลับโรเจอร์เนี่ยก็ได้แนะนำเขาให้รู้จักกับจอห์น หลังจากนั้นโรเจอร์เนี่ยก็พาจอห์นไปพบกับคริสลูกชายของเขา และเมื่อโรเจอร์ออกไปแล้วจอห์นเนี่ยก็บอกกับคริสว่าพ่อของเขาจะต้องการให้เขาออกไปจากโลกแคบๆนี้และเราเนี่ยจะทำยังไงกันดีคริสเนี่ยก็เลยตอบเขาว่าไม่ต้องทำอะไรพ่อต่างหากที่โลกแคบ และพอเป็นแบบนั้นนะครับนั่นเนี่ยก็ทำให้จอห์นหัวเราะออกมาดูเหมือนว่าจอห์นกับคริสจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีจนจอห์นเนี่ยสามารถพาคริสออกมาเดินเล่นด้านนอกได้และนั่นก็ทำให้โรเจอร์เนี่ยดีใจเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นเมื่อจอห์นนะครับได้มานั่งคุยกับโรเจอร์ในห้องโรเจอร์เนี่ยก็ได้เปิดทีวีให้จอห์นดูเกรกหาเสียงแล้วก็บอกจอห์นว่าอย่าไปลงคะแนนเสียงให้คนคนนี้เด็ดขาดเขาเนี่ยเป็นคนอันตรายแล้วก็บอกว่ามันน่ะหลอกคนได้เก่งมากจอห์นเนี่ยก็เลยแปลกใจก่อนจะบอกไปว่าเขาเนี่ยสับสนเพราะเมื่อตอนเช้าดูเหมือนโรเจอร์และเกรกเนี่ยสนิทสนมกัน โรเจอร์เนี่ยจึงตอบไปว่าคนแบบนี้เนี่ยต้องคบอย่างระวังอย่าไปสนิทมากเพราะมันเนี่ยจะลากคุณลงเหวไปด้วยแต่ถ้ามันชนะการเลือกตั้งคุณเนี่ยจะต้องทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีของมัน หลังจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่เกรกกับผู้ช่วยที่มาหานักข่าวที่ชื่อว่าเบรนเนอร์ครับเพื่อมาข่มขู่ไม่ให้ลงข่าวเสียหายของเกรกแต่ว่าเบรนเนอร์เนี่ยไม่ยอมผู้ช่วยเขาจึงเอาหลักฐานที่เขานอกใจภรรยามาข่มขู่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนของเกรกเบรนเนอร์เนี่ยจึงพูดไม่ออกจากนั้นนะครับเกรกและผู้ช่วยเนี่ยก็ได้กลับไป และในขณะนั้นเองทางด้านของคริสเขาเนี่ยก็กำลังเรียนหนังสือกับจอห์นที่บ้าน ในตอนนั้นก็ได้มีคนเนี่ยมากดกิ่งแล้วก็เข้ามาเพื่อหาเสียงให้กับเกรก และก่อนที่เขาจะไปเขาเนี่ยก็ได้เรียกภรรยาของเขาให้เอาใบปลิวมาให้แต่ภรรยาของชายคนนั้นก็คือซาร่านั่นเองครับ และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เดินกลับไปจอห์นเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาทำให้คริสเนี่ยแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น จอห์นเนี่ยจึงได้ดึงคริสเข้ามากอดและเขาเนี่ยก็ได้เห็นภาพคริสและเพื่อนๆเนี่ยจมอยู่ในน้ำในชุดกีฬาฮอกกี้ และในจังหวะนั้นรถเนี่ยก็มารับคริสกลับบ้านจอห์นนะครับจึงขอตามมาด้วย และเมื่อมาถึงเขาเนี่ยก็เห็นโรเจอร์กำลังจัดของจอห์นเนี่ยจึงถามว่าเขากำลังจะไปไหนโรเจอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยทำทีมฮอกกี้ให้คริสและกำลังจะพาคริสเนี่ยไปจอห์นเนี่ยก็เลยพยายามห้ามบอกว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่โรเจอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อจอห์นเนี่ยจึงเริ่มโวยวายนั่นเนี่ยครับทำให้คริสเนี่ยกลัวจอห์นเนี่ยก็เลยพยายามบอกโรเจอร์ว่ารู้ใช่ไหมว่าเขาเนี่ยเป็นใคร แต่โรเจอร์เนี่ยก็ยังไม่ฟังทำให้จอห์นเนี่ยเริ่มทำลายข้าวของโรเจอร์เนี่ยจึงไล่ให้จอห์นออกไปก่อนจะหันไปบอกคริสว่าจะต้องทำตามที่เขาสั่งแต่คริสเนี่ยก็บอกว่ากลัวและก็ไม่อยากไปทำให้โรเจอร์เนี่ยครับหัวเสียแต่เขาเนี่ยก็ยอมยกเลิก และก่อนกลับจอห์นเนี่ยก็ขอจับมือกับคริสอีกครั้งแล้วก็บอกกับคริสว่าเขาเนี่ยปลอดภัยแล้ว และเมื่อจอห์นเนี่ยกลับไปโรเจอร์เนี่ยก็เข้ามาตามคริสที่ห้องของเขาให้ออกไปเล่นฮอกกี้แต่คริสเนี่ยก็ยังไม่ยอมไปทำให้โรเจอร์เนี่ยไม่พอใจนัก และในเช้าวันถัดมาหนังสือพิมพ์นะครับก็ได้ลงข่าวเด็กสองคนจมน้ำตายในขณะกำลังไปเล่นฮอกกี้จอห์นเนี่ยจึงโทรไปหาโรเจอร์แต่โรเจอร์เนี่ยก็ไม่ยอมรับสายจนคริสเนี่ยมารับแทนและเมื่อได้ยินเสียงของคริสจอห์นเนี่ยจึงรู้ว่าคริสเนี่ยปลอดภัยเขาเนี่ยจึงวางสายไป และหลังจากวางสายไปได้ไม่นานนักขบวนรถหาเสียงของเกรกก็ได้มาส่งเสียงดังกันอยู่ที่หน้าบ้านพักของจอห์น และเมื่อเขามองออกมาเขาเนี่ยก็เห็นว่าซาร่ากับสามีได้มาร่วมในการหาเสียงนั้นด้วยจอห์นเนี่ยจึงแต่งตัวก่อนจะออกมาหาเธอ แต่แล้วในตอนนั้นเองเกรกเนี่ยก็ได้มาร่วมในขบวนนั้นด้วยและเมื่อเกรกเนี่ยครับได้เดินมาถึงจอห์นพวกเขาเนี่ยก็ได้จับมือกันก่อนที่จอห์นเนี่ยจะเห็นภาพในนิมิตว่าเกรกเนี่ยครับได้เป็นประธานาธิบดีและกำลังข่มขู่นายพลคนหนึ่งให้ส่งขีปนาวุธไปยังรัสเซียทั้งๆที่เขาสามารถใช้วิธีทางการทูตได้ และเมื่อจอห์นเนี่ยจับมือเกรกอย่างแน่นและนานเกรกจึงดึงมือออกก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับผู้ช่วยของเขา ต่อจากนั้นจอห์นเนี่ยครับก็ได้มาหาหมอแซมแล้วก็ถามว่าถ้าเขาเนี่ยย้อนอดีตได้และไปเจอกับฮิตเลอร์ก่อนที่เขาเนี่ยจะมีพลังอำนาจหมอเนี่ยจะทำยังไงจะฆ่าเขาไหม หมอเนี่ยก็เลยบอกว่ามาหาหมอเพื่อเรื่องนี้เหรอจอห์นเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องของคริสให้ฟังครับทำให้หมอบอกว่าการที่คริสเนี่ยไม่ตายนั่นแสดงว่าจอห์นเนี่ยไม่เพียงแต่เห็นอนาคตแต่ยังสามารถเปลี่ยนมันได้อีกด้วย และความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงอนาคตนั่นก็คือขอบเขตแห่งความตายซึ่งมันเนี่ยน่าทึ่งมากจอห์นเนี่ยก็เลยถามหมอขึ้นมาอีกครั้งว่าคุณเนี่ยจะฆ่าฮิตเลอร์ไหมหมอเนี่ยก็เลยตอบไปว่าเขาเนี่ยเป็นหมอต้องรักษาชีวิตคนดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกเขาเนี่ยจำเป็นต้องฆ่าฮิตเลอร์เพื่อรักษาชีวิตผู้คนอีกมากมายเอาไว้ และพอจอห์นนะครับได้คำตอบแบบนั้นจากหมอแซมกลับมาแล้วเขาเนี่ยก็ได้กลับมายังที่พักพร้อมกับเอาปืนยาวออกมาและเขาเนี่ยก็นั่งรถไปพร้อมกับนึกถึงจดหมายที่เขาเนี่ยเขียนไว้ให้กับซาร่า โดยเขาเนี่ยบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยเคยคิดว่าพลังที่เขามีเนี่ยเป็นคำสาปแต่ตอนนี้เขาเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นรางวัลตอนที่เธอเนี่ยได้จดหมายทุกอย่างเนี่ยจะจบลงและเธอเนี่ยคงไม่เข้าใจเขาแต่เขาเนี่ยรู้เพียงว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อความถูกต้อง และก็ขอให้เธอจำไว้ว่าแม้เราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ร่วมกันแต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยมีใครอื่นและก็รักเธอเสมอเพียงคนเดียว และเมื่อจอห์นนะครับเขาเนี่ยได้นั่งรถมาถึงที่หมายแล้วจอห์นเนี่ยก็ได้ซ่อนตัวในที่หาเสียงที่เกรกเนี่ยจะมาในวันรุ่งขึ้น และเมื่อถึงเวลาหาเสียงเกรกและผู้สนับสนุนของเขาก็เข้ามากันอย่างมากมายรวมถึงซาร่าที่ได้พาลูกของเธอมาด้วย และเมื่อเกรกมาถึงเขาเนี่ยก็เดินผ่านซาร่าและเมื่อเห็นว่าซาร่าเนี่ยพาเด็กมาด้วยเขาเนี่ยครับจึงชวนเธอขึ้นไปบนเวทีด้วยกัน และในขณะที่เกรกเนี่ยครับกำลังปราศรัยอยู่นั้นจอห์นเนี่ยก็ได้ยืนขึ้นก่อนจะเล็งปืนไปที่เกรกและซาร่าเนี่ยก็ตะโกนชื่อจอห์นออกมาทำให้เกรกเนี่ยรู้ตัวจอห์นเนี่ยก็ได้ยิงไปครับแต่ก็ไม่ถูกเกรกเกรกเนี่ยจึงแย่งลูกของซาร่ามาเป็นเกราะกำบังขณะที่ซาร่ากับเกรกกำลังยื้อแย่งเด็กอยู่นั้นนักข่าวที่อยู่ในงานก็ได้ถ่ายภาพเอาไว้ทั้งหมด และเมื่อซาร่านะครับเธอเนี่ยได้ดึงลูกของเธอกลับมาได้จอห์นเนี่ยก็กำลังจะเล็งปืนไปที่เกรกอีกครั้งแต่แล้วซอนนี่ผู้ช่วยของเกรกเนี่ยก็ได้ยิงเข้าไปที่จอห์นทำให้จอห์นเนี่ยตกลงมาเกรกเนี่ยจึงได้เข้าไปหาจอห์นก่อนจะถามว่าเขาเนี่ยเป็นใคร ทำให้จอห์นเนี่ยครับได้จับมือเกรกอีกครั้งและเขาเนี่ยก็ได้พบว่าอนาคตเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วภาพที่เกรกเนี่ยเอาเด็กเป็นเกราะกำบังกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งจนเกรกเนี่ยเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเขาเนี่ยก็ได้ยิงตัวตาย ทำให้จอห์นที่ได้เห็นนิมิตแบบนั้นจึงได้เอ่ยออกมาว่ามันเนี่ยจบแล้วและแกเนี่ยก็จบแล้ว เกรกเนี่ยครับจึงถามหานักข่าวที่ถ่ายรูปในงานแต่เขาเนี่ยก็ได้หายไปแล้ว และในตอนนั้นซาร่าเนี่ยก็เข้ามาหาจอห์นก่อนจะถามว่าเขาเนี่ยทำแบบนี้ทำไมจอห์นเนี่ยจึงได้ตอบซาร่ากลับไปในเฮือกสุดท้ายของชีวิตเขาว่า ลาก่อนผมรักคุณนะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงไปในที่สุด และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Dead Zone มิติมรณะโดยหนังเรื่องนี้นะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังดีอีกเรื่องหนึ่งเลยผมนะครับรู้สึกสงสารจอห์นมากๆเลยครับที่ชีวิตของเขาเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งที่เขาเนี่ยเพิ่งจะขอแฟนแต่งงานไปแต่กลับต้องมากลายเป็นเจ้าชายนิทราไปห้าปีจนเสียอะไรหลายอย่างในชีวิตไปครับและถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะได้พลังในการมองเห็นอดีตและอนาคตมาเขาเนี่ยก็ยังจะเลือกใช้พลังนั้นในการช่วยเหลือคนอื่นถึงแม้ว่าตัวของเขาเองจะต้องตายไปก็ตามครับ และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหน หรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอย ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจ ลิงก์กลุ่ม และก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ๊กดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา ไอวอนนาเทล เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ